ใส่ไข่มดแดงจ้า ไข่มดแดงจุกๆ อีกแล้ว นี่แต่ตอนไข่มดแดง สวัสดีจ้ะพี่น้อง กลับมาถึงบ้านแล้ว ทำการชั่งกิโล มีออเดอร์ในหมู่บ้านจ้า เพิ่นสั่ง หน่อ บ่าวเคนก็แต่งออก แต่ง เพราะว่าตอนเฮาสับหั้น เฮาสับอ่อนอยู่ดอก แต่เผื่อมาถึงบ้านมันกะ มันแก่ไวเด้ หน่อไม้นะคะ เป็นอะไรที่แก่ไว โอ้ แข็งไวไวจ้ะ
เดี๋ยวดมแบบนี้เจ๊กเลย
เพิ่นส่วนมากพี่น้องก็คอมเมนต์ว่าตัดแก่ๆ ไว้เลย อย่าตัดอ่อนหลาย เพราะว่าเผื่อมาถึงนี่มันแข็งได้อีก มันแก่ได้อีก นี่จ้ะ เฮ็ดเป็นชั่งไว้เรียบร้อยเลย นี่ ส่วนที่เหลือนี่ สาวติ๊กได้ 2 โลจ้ะ ส่วนที่เหลือสาวติ๊กสิเอาไว้แกงนี่แหละ หน่อมันน้อยๆ หน่อมันบ่งามแบบนี้ สาวติ๊กก็สิเอาไว้แกงเอง แบบบางทีหน่อนี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหม มันเสียรูปทรง มันก็กินได้อยู่ดอกแบบนี้ หรือบางหน่อก็นี่ แบบนี้ สาวติ๊กสิเอาไว้แกงเอง พอดี แกงนึ่ง ส่วนอันนี้หั้นสิเอาไปส่งตามออเดอร์จ้ะ เดี๋ยวสาวติ๊กสิมาปอกมาแกงสู่พี่น้องกินเนาะ แกงใส่ไข่มดแดงที่เฮาแหย่เมื่อวานเมื่อก่อนนะ บ่าวเคนเนาะ
แม่น
ติ๊กปอกหน่อไม้แหละ ที่เหลือเอาไปขายไปแล้ว
น้องจ๋า หน่อใหญ่ มา เฮาก็สิแต่งออกจักหน้อย มันอ่อนหมดเลยเด้อจ้ะนี่ค่ะ ปอกแล้วเดี๋ยวเฮาพาพี่น้องมาจักเด้อจ้า หน่อเดียวนึงก็บัดสับออกมาหรือจักออกมาได้บักหลายเลยเนาะบ่าวเคนเนาะ
ได้หลายนี่ดิเนาะ
เนื้อมันแน่นจ้ะ ดูดิ ได้เป็นถ้วยเลย
ก็แผ่ในตลาดนี่ 40 50 บาทพู้น
หน่อนี่ย่าน 20 บ่าวเคนเอ้ย
ใส่ใบตองไว้
บางๆ เอ็ดไว้แบบนี้แหละ เกลี่ยๆ เกลี่ยๆ นี่
ในตลาดพี่น้อง
นี่ ประมาณนี้แหละ 20 บาท
ยามแลงยามนี้
นี่หน่อเดียวนี่เนาะ
แม่น
แต่คือว่าหั่นแหละ มันกว่าจะได้เด้ หน่อไม้บ่ได้ธรรมดาเด้ อ่ะ สาวติ๊กขอตัวสับเอาไปต้มก่อนจ้ะ เดี๋ยวมาแกง ติ๊กคั่นใบยะนาง ใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ หน่อไม้ของเราต้มได้สักพักเลย จืดเลย ใส่น้ำใบยะนางลงไปก็เคี้ยวเลย ก่อนหน้าหน่อไม้ขาวจั๊วะ ใส่น้ำใบยะนางแล้วก็ใส่พริกกับข้าวเบือ ติ๊กตำไว้ ละลายน้ำไว้เรียบร้อยจ้ะ เวลาเราใส่ลงไปมันจึงได้บ่จับตัวเป็นก้อน ใส่พริกข้าวเบือ เดี๋ยวก็รอน้ำเดือด เราก็ปรุงเครื่อง มื้อนี้สาวติ๊กสิแกงใส่ไข่มดแดง ใส่ไข่มดแดงจ้า ไข่มดแดงจุกๆ อีกแล้ว นี่แต่ตอนไข่มดแดงบัดนี้ หน่อไม้อยู่ไหนเอ่ย ใส่ชะอมลงไป น่ากินมากบัดนี้หอมกุ๊บ น้ำข้นๆ เลยจ้า แกงหน่อไม้ มาพี่น้อง ผักแกมสาวติ๊กมีใบยอดวอเตอร์เกรส กระถิน แล้วก็ใบชะพลู แล้วก็ดีผักอีเลิศ บ่าวเคนย่างไส้กรอกอีสาน จากน้องชมพูนุช ที่ส่งมาให้กินเนาะ
แซ่บ
แล้วก็น้องทำขายเด้อพี่น้อง ผู้ใดไปอุดหนุนแล้ว ผู้ใดยังบ่ไปก็อุดหนุน ไปอุดหนุนน้องเด้อ แซ่บแซ่บ ยังกินอยู่นี่ ไส้กรอกอีสานนี่ นี่ พะโล้ขี้เหร่
แต่บ่าวเคนย่างใส่ใบตอง มันเลยบ่ไหม้
ห่อใบตองก่อน
ใบตองก่อน
คือจั่งเวลาเฮาทอดนั่นทอดนี่ เอาใบตองลงมันสิบ่กระเด็นพี่น้อง
กระเด็น
มากินกับข้าวสวยหรือข้าวเจ้า แซ่บแบบนี้เลย
กระเทียมโทนก่อน
บ้านสาวติ๊กบ่มีฝนพี่น้อง ทางใดฝนตกแน่
แม่น
แต่อึมครึม มืด อากาศเย็น
มื้อนี้หลายพื้นที่ฝนตกอยู่นะ ยกเว้นบ้านสาวติ๊ก
บ่าวเคน
โคราช
โทรไปหาแม่ทองอยู่ แม่ทองอยู่ ต้มอึ่งอ่าง
ต้มอึ่งในทาง
อยากไปจับอึ่งนำแล้ว
พื้นที่ทางใดฝนตกแน่พี่น้อง อากาศเป็นยังไงมั่ง อัปเดตหน่อยเด้อ
ข่าวแผ่นดินไหวกับตาย้านเนาะ
ใช่
ตาย้าน แล้วก็ตาอีตนอีก
บ้านเฮา
ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้
เพื่อนบ้านแฮ่งหนักกว่านี้อีก น่ากลัว
ภูเก็ตบ่ บ่าวเคนเบิ่งข่าวค่ะ
เห็นว่าพอเห็นภูเก็ตเช้านี้
น้ำทะเลลงผิดปกติบ่ แม่นหยัง
น้ำทะเล
ย้านเด้อพี่น้อง สึนามิ พี่น้องทางภาคใต้ของเฮาก็ได้ อย่าไป ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเที่ยวทะเลเนาะ
เห็นว่าบ่เกิดดอก เขาว่า แต่มันก็นั่นแหละ ระวังไว้ น่ากลัว มา แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง
นั่นแหละเพิ่นเว้าค่ะ คนเฮาตื่นเช้ามาหรือว่ามีลมหายใจอยู่ ฮอดมื้ออื่นแล้วเว้าดี มันบ่สามารถสิการันตีได้เลยว่า ภัยธรรมชาตินี้เอ็ดรุนแรงหน่อยหลายส่ำใดเนาะ
ภัยธรรมชาติมันรุนแรงอยู่ดิ
แม่น กินข้าวนำกันอยู่ดีๆ นี่ แผ่นดินไหว แผ่นดินแยกขึ้นมา เฮือนทับหัว ตึกทับหัว มันตายแบบนี้พี่น้อง เฮ็ดแนวใดซะ
พายงพายุเนาะ ช่วงนี้กับพายุฤดูร้อน เขาระวังกัน
เขาตึกว่าถ่าฝน ถ่าลูกเห็บ ถ่าแบบนี้อยู่ บ่มา
ยังบ่มา อยากลุ้นเบิ่งนี่นะ ฝนปีนี้เป็นแนวใด ลูกเห็บลงหลายแน่ เห็ดเผาะสิได้เก็บหลายอยู่บ่
ลืมเอาดอกกระเจียวมาแกงใส่ แปดเก้าดอกนู่นนะ
ว่างๆ มื้อไหนค่อยไปแวะไปเบิ่งอีก
มันยังไม่ได้ฝนมันก็บ่ออกเอ้ย ออกก็ออกบ่อันนั้น
บ่หลาย
บ่หลาย กินข้าวสองเท่า
สองเท่า บรรยากาศอึมครึมเลย แต่ว่ามันบ่มีแดดเลย
โทรหาลูกละ โทรหาน้องอันดา โทรหาน้องอิ๋วละ
น้องอันดาไปเก็บลูกล่วง
ไปทำงานช่วยป้าตุ๋ม
ทำงานช่วยป้าตุ๋ม
ทำงานช่วยเนาะ ไปกินข้าวนำป้าตุ๋ม
เก็บลูกร่วงกับน้องแนท ลูกสาวป้าตุ๋มนั่นแหละ ป้าตุ๋มอยู่บ้านทำไอ้ขนมจีน
แม่
ข้าวปุ้น
ถ้าเบิ่งในคลิป
ยารอ
ถ้าเบิ่งในคลิปน้องอิ๋ว น้องอันดาไปนะคะ หลักๆก็ไปอยู่นำป้าตุ๋ม เพราะว่าพี่อิ๋วเพิ่นหันเช่าบ้านอยู่เนาะ
ใช่
แบบพี่อิ๋วเพิ่นไปหาเก็บหอกเก็บเห็ดไปเอ็ดคลิปแบบนี้ สิมีไผอยู่นำน้อง ก็เลยให้น้องไปอยู่พุ้น แล้วพี่อิ๋วก็ไปๆมาๆหาเนาะ แต่ที่แน่ๆ ตั้งแต่ไปพี่อิ๋วก็ยังบ่มานอนบ้านเจ้าของเลย
<laughs> อยู่ อย่างเอ็นสู่กันกิน โอ้ ไปลดน้ำหนักหรือไปเพิ่มน้ำหนักเนอะ
ไปเพิ่มน้ำหนัก
แซ่บ
มีแต่แนวแซ่บ เสียอย่างเดียวหั่นแหละ ตอนนี้คือไปจับปูทะเลบ่ได้ ยังบ่ให้ไป เขาก็บ่ไปนำ ย้านสึนามิ เราเลยคุยกันตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อก่อนวันพระเดี๋ยวจ้ะ
ใช่ น้ำลง
น้ำสิลง สิไปจับปู สิไปเก็บหอย มาสู่กันกิน สู่น้องอันดากินนั่นแหละ บัดนี้เปลี่ยนแผนแล้ว ไปบ่ได้ละ ย้าน พากันมาทางใดนะ
มา มากินข้าว แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ สาวต๊อกกับป้าศรี สงสัยมาเก็บมะกอก
เก็บมะกอก เก็บมะกอก มะกอก มันเป็นนอกฤดูเนาะ ต้นเดียว กินข้าวก็ไปยกสะดุ้งกลับมาได้เลยค่ะ มักคัก
ใจมันรัก
ใจมันรัก ได้บ่ได้บ่รู้ ขอให้ได้ไป
บางมื้อก็ขาย มื้อก็ได้ปลาแดก ไปยกยอกลับมา
ยกยอกลับมา โอเค ก็ไปเมื่อวานแล้ว มื้อนี้ไปหาหน่อไม้ ยกบ่ไหว ไปก็ยกบ่ไหว เจ้ายกดุ ยกจนชินเนาะ เรานานๆไปยก โอ้ย พี่น้องนอนแซ่บขนาดเมื่อคืน
ปวดตนปวดโต เจ็บคิง
นอนบ่เมื่อเลย เมื่อย นอนแทบขนาดเลย
ไปหาปลาเมื่อวาน สาวต๊อกป้าศรีเพิ่นน่ะ ทีมงานเขาเจ้าไปบ่อย
ไปบ่อย
เขาเจ้าแบบ ว่าง่ายคือร่างกายมันชินแล้ว มันสิบ่ปวดตนปวดโต
ชินแล้ว พี่เคนนานๆไปยก โอ้โห
พี่น้องถามมา อะไรคือผ่าปลา พี่แซนถามเมื่อวาน
ลงแขกจับปลาแหละพี่น้อง
ภาษาบ้านสาวติ๊กเอิ้นผ่าปลา ลงบัตร บ่แม่นลงแขก ลงบัตร บ้านพี่วันว่าเอิ้นว่าลงปลา
ลงปลา
บัตรเท่าใดก็ว่าไป แต่บ้านสาวติ๊กเอิ้นว่าผ่าปลา บัตรเท่าใดก็ว่ากันไปแล้วแต่เนาะ แหสะดุ้งอีหยังก็แตกต่างกันไปราคา แต่เมื่อวานนี่เท่ากันเบิด
เท่ากันหมด 40 บาท เงินเข้าวัด เงินเข้าหมู่บ้านนั่นแหละเนาะ
เงินเข้าหมู่บ้าน เป็นกองทุนกองเงินหมู่บ้านกับเจ้านั่นแหละ ไว้ง่ายไป
ใช่ บ้านเจ้าใกล้น้ำ
บ้านโพนทอง อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร บ่ได้ไกลจากบ้านสาวติ๊ก
บ่ไกลเด้อ
ฟังคือไกล
เอาจริงๆ ใช่ โพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม
ติดอำเภอกุสุมาลย์
กุสุมาลย์ จังหวัดสกลเนี่ย มันติดกันได้เนาะ เป็นรอยต่อกันแบบติดกันเลยพี่น้อง มันก็เลยเบิ่งคือไกลเนาะ
ฟังเบิ่งจังหวัดสกลนครว่าซั่น คือไกล บ่ไกลจ้ะ
บ่ไกล
ฮอดอยู่บ่ 10 โลหรือบ่ฮอด
บ่ฮอด 10 โลพอดี เห็นป้ายนะ ป้าย 10 โลพอดี บ่ไกลเด้ เจ้าทางห้างเขาเจ้าก็ไปรถเครื่องกันเด้ แบกสะดุ้งไปได้เมื่อวานนี่เนาะ
แม่นจ้ะ ขับมอไซค์ไป
หลายคนน่ะม่วน
แซ่บ
แซ่บเลย
แซ่บแบบว่า
พอดีเลย
เนื้อกับส่วนผสมนี่พอดี พอดีแซ่บ
น่า
ไส้กรอกอีสานแซ่บทุกเมนูเลยที่เป็นของน้องนุช
ส่งให้ ของตัวเองไปใส่แล้วสะ พูดดิ ของตัวเองคือบ่กิน
มันสิส้มมันหอม
ใช่
หอมกระเทียม มันแบบ
ครับ
ข้าวบ่หลาย แทบจะบ่เห็นเลย เราซื้อในตลาดค่ะ ข้าวเป็นข้าว
ข้าวบ่ปานใดพี่น้อง น้องเทนบอกนั่นเหรอ ที่เรื่องข้าว ข้าวผมมีหินพร้อมนะ กรอกนะ กินจะกรอกยำข้าวเป๊ะเลย โอ้ย
แงะ
ฟันแตกกันเนาะ
ตอนตะไคร้ก็บักใหญ่บางเทื่อก็ได้
ครับ เก็บ เอาคืนหมดก่อนหมู่แล้ว
อยากกินต้มอึ่งเด้
ต้มอึ่ง พื้นที่ที่ใดมีหันฝนตกปุ๊บมันก็ออกปั๊บเลยเด้ อึ่งเผา
อึ่งฝนแรกของปี
ใช่ มันจะมีอึ่งเผากับอึ่งยาง บ้านสาวติ๊กเขาบ่มีอึ่ง
บ่มีบ้านสาวติ๊กหั่น ถ้าฝนตกก็ฮ้องก็บ่เกินสามโต
ใช่
ตามทุ่งนา
หรือว่าบ่เป็นดินทรายบ่
บ่รู้คือกัน เกิดมาในชีวิตสาวติ๊กก็บ่เคยเห็นอึ่งบ้านสาวติ๊กหลาย เต็มที่บ่เคยเกินสองสามโต มันเอิ้นว่าซั่น มันฮ้องส่ำนั้นแหละ
กบเขียดอะ มี พอได้กิน พอได้หาเลยแหละ
แม่น
แต่อึ่งนี่บ่มีเนาะ
บ่มี บ่อยู่เลย ทั่วชีวิตสาวติ๊ก 42 แหละ บ่เคยมีอึ่ง มัน เอ้ย คุมื้อนี่คนจับกินเบิดบ่ มันเลยสูญพันธุ์ ฮึ
บ่มีแต่ทีแรก
บ่มีแต่แรกเลย แต่กบเขียดนี่ได้กิน ฮะ คุยกันกับเว้านัวหัวม่วน พากินข้าว เว้ากันกับบ่าวเคนเบิดจานเลย สิไปตักข้าวเพิ่มเลยเนาะ แม่น บ่าวเคนเนาะ
แต่ก็อึ่งอะ ถ้ามีโอกาสได้ไปจับ เดี๋ยวแม่ทองอยู่สิเอาลงมาปล่อยเบิ่ง
เนาะ
จักห้าคู่ 10 คู่ ปล่อยตามธรรมชาติ สิรอดบ่รอดนะ ค่อยว่ากัน เราอยากให้บ้านเรามีเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า